Okay, Coconut Man, Moonheads, and P. You ready?
สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับพีทคอสมาเนียนะครับก็วันนี้เราก็จะกลับมาพบกับ My Favorite เป็น Mid Year Favorite กันเลยก็ว่าได้หรือว่าของที่เราใช้และชอบครึ่งปีที่ผ่านมานะครับว่ามีอะไรบ้างอ่ะเอ๊ะงงมาวันนี้ทำไมเราถึงไม่ใส่หมวกมานะฮะเพราะว่า เราแอบจะมาลองผลิตภัณฑ์ตัวนึงให้ดูกันด้วยนะครับแล้วก็แอบเหมือนกับเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมนะครับเอ่อบอกก่อนว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่หมวกก็จะใส่ฮู้ดหรือว่าใส่อะไรสักอย่างทำให้แบบเรารู้สึกดูเยอะขึ้นมานิดนึงอะนะฮะแต่ว่าวันนี้จริงๆก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับก็อยากจะมาแบบสบายๆบ้างเพราะเรารู้สึกเฮ้ยใส่หมวกมาทุกๆครั้งเลยพีทหัวล้านหรือเปล่าไม่ได้หัวล้านยังมีผมนะ <laughs> เอ้ยอย่าเพิ่งตกใจกันนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆได้รู้กันว่าวันนี้เป็นคลิป My Favorite เราก็เลยอาจจะแบบว่าเฮ้ยร่ายยาวเบาๆนิดนึงตั้งแต่สกินแคร์เบาๆยันถึงแบบว่าเฮ้ยทำผมกันเลยทีเดียวแต่ว่าผมเราไม่ได้มานั่งเซ็ตผมให้ดูหรอกนะจ๊ะก็บอกก่อนว่าครึ่งปีที่ผ่านมาเราก็ได้ลองของหลายๆอย่างแล้วก็มีของที่เราค่อนข้างที่จะชอบมากๆอยู่หลายๆตัวแต่เราก็ต้องเลือกเอาใช่ไหมว่าเฮ้ย มีอะไรที่เราชอบเราใช้แบบเฮ้ยมันโอเคอะแล้วเรารู้สึกว่าลองแล้วมันเหมาะราคาเหมาะสมรวมถึงเอ่อ ไม่แพงเกินแล้วก็เป็นของที่สามารถหาได้ในเมืองไทยเนาะ อ่ะเรามาเริ่มต้นกันด้วยสกินแคร์ก่อนเลยละกันนะครับว่าเฮ้ยเราใช้สกินแคร์อะไรกันอยู่นะฮะสกินแคร์เนี่ยผมบอกก่อนว่า หลังๆมานี้เนี่ยคือ เอส เค ทู อ่ะตัว Treatment Essence น้ำป้าเจี๊ยบเราใช้ไหมเราใช้อยู่แต่ว่าผมได้ใช้เซรั่มไปตัวหนึ่งซึ่งเซรั่มที่ผมใช้เนี่ยก็คือ Nivea ตัวนี้ครับเป็น Nivea for Men อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตร Quick Water Break Serum ตัวนี้นะฮะซึ่งทำไมถามถึงชอบคือหนึ่งเนี่ย Nivea ทำ เซรั่มปกติมาคือมันแบบแบบเดิมแล้วเรารู้สึกน่าเบื่อจนมาเจอตัวนี้คือเราจะเอาให้ดูครับเพื่อนๆคือพอมันบีบออกมาใช่ปะแล้วพอมันถูอ่ะมันจะแตกตัวเป็นน้ำเว้ยแล้วคือมันแบบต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 บแล้วมันซึมเข้าผิวโดยที่มันไม่แบบเหนอะหนะผิวอะซึ่งมันเหมาะกับผิวผู้ชายมากเพราะว่าผิวผู้ชายค่อนข้างมันแล้วก็เรียกว่าอะไรผลิตน้ำมันออกมาเยอะได้มันเยอะระหว่างวันซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเฮ้ยเราทาแล้วมันไม่ได้มันเยอะในขนาดนั้นคือส่วนหนึ่งเรามองแล้วมันมีซิลิโคนอยู่นิดนึงคือมันช่วยว่าเอ่อซับดูดซับความมันได้ด้วยแต่ว่ามันข้อเสียคืออ่าเสียอุดตันได้ง่ายขึ้นเช่นกันถามว่าทำไมชอบคือมันเป็นเรียกว่าอะไรนีเวียจะชอบทำ all in one ออกมาคือเหมือนกับว่าดูแลจัดการปัญหาผิวผู้ชายซึ่งเรารู้สึกว่าหน้าเราก็ดูผ่องใสขึ้นดูกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ดูแบบไม่โทรมนะฮะก็ขอบคุณนีเวียที่ส่งตัวนี้มาให้ขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะนีเวีย for Men ตัว Quick Water Break Serum ตัวนี้เนี่ยบอกเลยเลิศจริงนะฮะของนางก็เรียกว่าอะไรอะใช้ไม่โทรมก็ใช้ต่อไปถ้ายังมีให้ใช้ก็ใช้นะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูเรื่องของครีมทา เอ่อเรียกว่าอะไรทามืออะไรกันบ้างนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าเฮ้ยมือหลังๆแห้งแตกทำไงดีไม่งามนะฮะ ก็เราจะใช้ Bliss ครับนี่เป็น Bliss Hand Cream ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเลิศมากๆเลยคืออันนี้คือเราได้ทดลองมานานมากแล้วล่ะ แต่คือเราเพิ่งหยิบจะมาพูดเพราะว่าแบบ คือหลังๆนี้เราเพิ่งเปิดเปิดกล่องไปที่โทรแล้วมันเจอไงเราก็เลยเอามาใช้ใช้ใช้แล้วแบบชอบเดี๋ยวว่าจะไปถอยขนาดจริงละ Bliss Hand Cream with Macadamia Oil แล้วก็ Grape Seed นะครับ ก็เลิศกันเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งกลิ่นเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกก่อนว่ากลิ่นมันจะเป็นออกแบบว่าเฮ้ยเป็น citrus นิดนึงแบบกลิ่นออกเปรี้ยวๆนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อครีมจะเป็นแบบว่าเนื้อครีมข้นๆสีขาวๆซึ่งบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะหนืดแล้วก็มันนิดนึงคือเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างที่จะข้นนะครับ แต่เราว่ามันก็โอเคนะสำหรับ Bliss แล้วก็ทำให้มือชุ่มชื่น แล้วก็ไม่เหนอะหนะระหว่างวันบอกเอาไว้ก่อนนะครับอ่ะต่อมานะครับ นอกจากนี้แล้วเราจะมาดูเรื่องของริมฝีปากบ้างนะครับว่าเฮ้ยเราใช้อะไรกันบ้างริมฝีปากผมนะครับ ให้ดูชุ่มชื่น แล้วก็ดูเป็นชมพูเสมอๆผมบอกเลยว่าผมใช้เจ้าตัวนี้ตัวเดียวนะฮะ Burt's Bees Replenishing นะครับ อันนี้ ตัวนี้เลยก็ใช้มานานแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจำได้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า Burt's Bees มีขายอยู่แบบว่าเยอะเกินกาดมาก จนตอนแรกเราแบบเฮ้ยมันแพงอ่ะสองร้อยกว่าสามร้อยแต่ฉันก็รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงซื้อแล้วก็ฮิตกันจังอี Burt's Bees เนี่ย คือบอกเลยว่าใช้แล้วแบบว่าปากนุ่มมาก รวมถึงว่าปากที่มันแห้งแตกเนี่ย คือผมเทยาหมอสิวปากมันจะแห้งใช่ไหมใช้แล้วปากไม่แห้ง และที่สำคัญมันยังดูแบบ ดูอวบอิ่มแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆครับ มันคือแดงเป็นธรรมชาติมันไม่ได้ดูแบบว่า fake หรือว่าดูแบบว่าหลอกตาว่าเราทาลิปสติกอะไรอย่างนี้นะฮะ คือเราบอกเลยว่าสำหรับผู้ชายมันเป็นสิ่งที่ โอเคเพื่อให้เอ่อริมฝีปากหรือว่าสุขภาพของริมฝีปากเราดูดี แบบว่าดูไม่โป๊ะดูไม่อะไรมากนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะฮะ แนะนำควรมีติดเอาไว้ เพราะว่าเรามองเราคือเรียกว่าอะไรใช้ลิปมันมาเยอะแล้วว่าแต่คือเรามาถูกใจกับ Burt's Bees ซึ่งบอกเลยว่าไม่มีอะไรแทนมันได้นะจ๊ะณปัจจุบันนี้นะ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของกันแดดกันบ้างนะครับว่าเออกันแดดเราถือว่าจัดอยู่ในสกินแคร์เนาะเพราะว่าแบบเรียกว่าอะไรอะเราต้องใช้ป้องกันแสงแดดอะไรเงี้ยแล้วเราทาหลังสกินแคร์ด้วยอะแต่มันอยู่ในสกินแคร์แล้วกันนะครับซึ่งกันแดดเนี่ยเราขอย้อนกลับมาถูกและดีกันบ้างนะครับ อันนี้เป็น Biore นะครับ อันนี้เป็นตัวเอ่อตัว Mousse Water Gel นะฮะซึ่งบอกว่า Aqua Rich ตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรใหม่ที่มันจะเพิ่มกลิ่นเอ่อกลิ่นซากุระมาด้วยนะครับ จากที่ผมอ่านเนี่ยโดปาชิตะตัวนี้ฮะมิซึมิซึชิโรสึกะคาโอรุ เอ่อฮิยาเคโทเมะเหมือนกับว่าหยุดแสงแดดระหว่างวันด้วยกลิ่นซากุระเฮ้นะฮะก็ <laughs> เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะครับเป็นตัวดีซึ่งเอ่ออย่างที่ว่ากันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยผมเคย Review ว่าเป็นของที่โปรดปรานมาหลายปีที่แล้วซึ่งเราเอากลับมาเป็น my favorite แล้วเพราะว่าเราใช้เราชอบนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยระหว่างวันเนี่ยคือแน่นอนว่าแดดเมืองไทยตอนนี้มันแรงมากนะครับเอ่อมันก็เลยทำให้เราต้องทาเจ้าตัวนี้สักระหว่างวันแล้วก็สามารถทาได้ทับเครื่องสำอางโดยเครื่องสำอางไม่เป็นคราบและไม่เยิ้มด้วยผมก็เลยจับ Biore ยู วี Aquaris ตัวนี้กลับมาเป็น my favorite อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะ ต่อมานะครับเราก็จะมาพูดถึงน้ำหอมกันบ้างนิดนึงว่าน้ำหอมใช้อะไรกันบ้างนะฮะหลังจากที่สกินแคร์จบแล้วเราขอฉีดน้ำหอมนิดนึงคือน้ำหอมเนี่ยเอาตรงๆว่าเอ๊ะจะถูกหรือดีมันมีไหม เราขอนิดนึงละกันเนาะน้ำหอม <laughs> นะน้ำหอมเราขอใช้ Giorgio Armani ตัวนี้ซึ่งบอกเลยว่าเป็นกลิ่นที่สาวๆหลายๆคนอาจจะได้กลิ่นคุณผู้ชายคุณใช้มันอยู่นะฮะซึ่งบอกว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบดูเป็น citrus มันจะดูแบบสดชื่นแล้วก็ดูเย็นๆสบายๆมันจะดูไม่ได้แบบว่าแรงมากจนเกินไปเป็นแบบสปอร์ตแต่ว่านี้เป็นแบบ cool ๆสบายๆในแบบของ Giorgio Armani นะครับซึ่ง เจ้าตัวนี้เนี่ยมันให้ความรู้สึกที่เป็นคลาสสิกแล้วก็ให้ความสุขุมนุ่มลึกนะฮะเหมาะสำหรับเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น voucher เป็นของขวัญให้กับแฟนหรือว่าให้กับเพื่อนผู้ชายอะไรอย่างนี้นะครับเผื่อสาวๆลองไปดูกันได้นะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยผมซื้อจากเอ่อนอกช็อปมาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าในช็อปก็จะแพงกว่านี้ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะก็ลองไปดูกันได้นะครับ ต่อมาเราจะมาเข้าเรื่องของ makeup กันบ้าง makeup บอกเลยว่าแปรงที่เราปัดหน้าตอนนี้เนี่ย ปกติเนี่ยเราจะใช้ชูอูเอมูระตัวนี้นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ย เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มแล้วก็เฮ้ยมันจะเป็น my favorite ได้ไงแค่อันเดียวแต่ถามว่าเราชอบไหมเราชอบนะชูรุ่นเนี้ยซึ่งแบบว่าปัดแล้วมันบัฟแป้งได้แบบดีมาก confirm อ่ะเอาเป็น my favorite ละกัน ถ้าเกิดว่าใครไปเล่นที่ชูได้ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับแต่มันแอบแพงนิดนึงถ้าเกิดว่าเอ่อใครงบถึงก็ลองไปสอยกันมาดูแต่ผมบอกเลยว่าเจ้าชูตัวนี้เนี่ยบัฟแป้งได้เนียนมากแล้วเราชอบจริงๆแต่ว่าสิ่งที่เราจะเอามาชอบ my favorite จริงๆเนี่ยคือเป็นแปรงชุดที่เราบอกเลยว่าซื้อแล้วคุ้ม <laughs> คุ้มมากเพราะว่านี้เนี่ยมันเป็นของ Kero Queen นะครับ Zero Queen หรือ Kero Queen เนี่ยแหละซึ่งมันจะเป็นแปรงแบบนี้เดี๋ยวให้ดูยี่ห้อ Kero Queen นะคะอย่างนี้แต่คือออกมานี่คือมันเป็นแปรงชุดแบบ อย่างเงี้ยอลังมากแล้วขนมันไม่ได้แย่นะเธอ ขนมันค่อนข้างที่จะนุ่มแล้วก็ดูแบบเออโอเคอะครับ มันไม่ได้แบบว่าบาดเกินไปแล้วก็มีแปรงให้ครบ สามารถซื้อได้ตามตลาดนัดทั่วไปด้วยนะฮะหรือว่าถ้าเกิดใครสงสัยว่าผมซื้อเจ้าตัวนี้จากไหนหรือได้มายังไงก็ลอง inbox มาสอบถามได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเซตแปรงที่ผมแนะนำแล้วอยากให้ใช้เพราะว่ามันเป็นสำหรับสิ่งที่เป็น basic สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มแต่งหน้าได้ เพราะว่ามันราคาถูกแล้วก็หาซื้อได้ไม่ยากจนเกินไปนั่นเองนะครับ ก็ลองดูเดี๋ยวคือผมแนะนำเพราะว่าถึงแม้ว่าคุณภาพของมันเนี่ยมันอาจจะสู้ชูเอมูระไม่ได้ แต่คือเราเข้าใจว่าคนที่เพิ่งจะหัดแต่งหน้าใหม่ๆ ก็อยากจะมีชุดแปรงดีๆเอาไว้ใช้เราก็เลยแนะนำแล้วกันนะครับของชุด Shadow Queen ชุดนี้เพราะซื้อมามันก็สามารถใช้ได้ทั้งหมดนะครับ ต่อมานะฮะเราจะมาดูรองพื้นกันบ้างดีกว่าว่ารองพื้นเราใช้อะไรกันบ้างนะครับรองพื้นเพื่อนๆหลายคนรู้ใช่ไหมว่าผมจะพูดถึงตัวไหนรองพื้นนะฮะผมใช้ L'Oreal True Match ตัวนี้ ปิ้งเห็นป่ะผมเคย Review ลงคลิป Review ไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเห่อะมากฉันใช้แล้วฉันชอบเพราะว่าเนื้อเนียน matte แล้วชอบแล้วคือแบบมันคุมมันได้มันไม่ทั้งวันนะแต่มันรู้สึกว่าสีผิวพอดีกับผมแล้วก็ไม่ดูหลอกไม่ดูรอยเกินไปบอกก่อนวันนี้ไม่ได้ใช้นะวันนี้ใช้แค่แป้งผสมรองพื้นที่เราจะเอามาให้ดูเหมือนกันนะฮะเอ่อเจ้าตัว L'Oreal True Match ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเนื้อของมันคือมันจะออกเหลืองก็ไม่เหลืองจนเกินไปคือ Golden Beige ของ L'Oreal เนี่ยเรามองว่ามันเหมือนออกผสม pigment สีชมพูเข้าไปด้วยเบาๆนะครับแล้วก็เนื้อเกลี่ยค่อนข้างง่ายเป็น Liquid Foundation นะ คุมมันได้ประมาณแปดชั่วโมงประมาณนั้นแต่ก็ไม่ได้อยู่ถึงแบบเฮ้ยคุมมันปุ๊บฉันออกท้าแดดเต็มที่เจิมนะจ๊ะคุมมันที่เหมาะคือใช้ชีวิตธรรมดาที่ไม่ได้แบบท้าแดดหรือท้าอะไรมากมายนะฮะถ้าเกิดว่าท้าแดดด้วยหรือว่าต้องแบบเจอมลภาวะหนึ่งเราขอแนะนำให้ setting ไปด้วยแล้วกันนะครับโดยที่ถ้าเกิดว่าเราต้องเจออะไรเยอะๆอ่าเจ้าตัวรองพื้นเนี่ยคุมมันได้อย่างเดียวไม่ได้แน่ๆเราก็เลยต้องใช้ตัวช่วยนี่เลย Laura Mercier นะฮะ Laura Mercier ตัวนี้เนี่ยคาดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเคยได้ยินกันอยู่แล้วนะครับเป็นแป้งที่เรารู้สึกว่า ชอบอะแล้วมันแบบเฮ้ย มันเป็นแบบ must have ไปแล้วอะถ้าเกิดว่าหมดนี่คือฉันต้องหาซื้อใหม่ <laughs> เพราะถ้าไม่หาซื้อใหม่นี่ตายนะคือหน้ามันเยิ้มแน่ๆซึ่งผมก็มีพับแบบว่า <laughs> แล้วว่าอะไรอะซื้อพับมาใส่ให้มันพอดีแล้วก็ใช้แบบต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 บมากกว่าหรือว่าบางทีรีบๆก็แบบว่าใช้แป้งปัดเอาซึ่งมันจะไม่ค่อยแบบว่าดูหนาแล้วก็ดูเอ่อดูเยอะจนเกินไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้พับตบใช่ปะเราจะต้องรอให้แป้งมันเซ็ตรองพื้นให้ได้ก่อนไม่งั้นเนี่ยหน้ามันจะดูแบบว่าดูหลอกตามากแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้แป้งเนี่ยมันจะดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูแล้วดูเอ่อแล้วว่าอะไรอะ ดูแล้วดูเป็นธรรมชาติแต่มันไม่ค่อยปกปิดแต่ถ้าเกิดว่าใช้พับเนี่ยมันจะดูแน่นแน่นกว่าการใช้แป้งถึงเรื่องปกปิดรูขุมขนนะไม่ได้เรื่องของเอ่อ เรื่อง เอ่อ dark spot หรือว่าพวกของรอยจุดด่างดำมันไม่ปิดนะ เพราะตัวนี้เป็นสี translucent นะครับ translucent ก็คือสีเอ่อเรียกว่าอะไรอะสีแบบว่าสีโปร่งแสงนะครับ คือมันจะเป็นให้สีที่เอ่อสีตรงกับรองพื้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่ปิ้งกลายเป็น combination ที่ฉันรักไปแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองดูก็ลองสอบถามเข้ามาก่อนได้นะอย่าเพิ่งไปรีบซื้อรีบอะไรหรือแบบรีบจด หรือถ้าใครลองแล้วก็อ่ะลองดูละกันไม่ว่ากันนะครับสำหรับเจ้าสองตัวนี้เพราะว่าผมว่าเอ่อ Blogger หลายคนคาดว่าการันตีเจ้าตัวลอร่าตัวนี้อยู่เหมือนกันว่ามันเป็นแป้งที่คุมมันได้เลิศมากนะฮะอ่ะต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงแป้งที่เราใช้เรียกว่าอะไร touch up ระหว่างวันหรือว่าเป็นแป้งพับผสมรองพื้นที่เราชอบมากตอนนี้ ซึ่งเป็นแบรนด์ไทยด้วยนะครับ แบรนด์ที่ผมชอบตอนนี้เนี่ยบอกเลยของมิตรวัฒน์นี่เห็นไหมมิตรวัฒน์แบรนด์นะครับเอ เห็นไหมเอ่ย วันนี้ใช้มาใช้แต่ไอไอมิตรวัฒน์แบรนด์มานะครับเจ้าตัวนี้โดยที่เราไม่ได้ใช้รองพื้นเลยนะฮะอ่าถามว่าปกปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมบอกเลยว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวเราจะมา touch up ระหว่างวันให้ดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าเจ้าตัวนี้คือผมบอกก่อนว่ามันช่วยปกปิดรูขุมขนได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วก็เรื่องของการ bright ในการออกคลิปเนี่ยบอกเลยว่ามันช่วยได้เยอะมากเห็นป่ะดูคลิปนี้นะเราจะดู bright ไม่ได้ดูแบบว่าเฮ้ยดูหมองหรือว่าดูอะไรแบบแย่จนเกินไปนะครับคือพูดง่ายๆคือมันค่อนข้างที่จะแบบสีค่อนข้างเข้ากับคนไทยแล้วก็เข้าได้กับทุกสีผิวด้วยแต่ว่าผมแนะนำว่าผิวก็ค่อนข้างที่จะต้องปานกลางนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าผิวที่เข้มไปเนี่ยมิตรวัฒน์ก็อาจจะไม่ได้ cover ถึงทั่วถึงเนื่องจากว่าแบรนด์นี้เนี่ยเขาทำมาถึงแค่สี ซี สอง หรือว่าเบอร์สองนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครผิวเข้มกว่านี้เนี่ยลองเอ่อแนะนำมาได้นะครับเผื่อผมจะได้แบบไป complain ทางแบรนด์นิดนึง <laughs> นะซึ่งบอกก่อนว่าสีของมิตรวัฒน์เนี่ยมันจะเป็นสีที่แบบว่าค่อนข้างจะออกเหลืองเหลืองนิดนึงซึ่งมันก็จะเหมาะกับผิวของคนไทยมากๆนะครับแล้วก็สีเบอร์สองเนี่ยมันพอดีกับสีผิวผมเลยซึ่งเราจะมาลอง ลงให้ดูกันนะฮะนิดนึง อ่าเห็นไหม ว่ามันค่อนข้างที่จะพอดีแล้วอันนี้เนี่ยเวลาเรา touch up ระหว่างวันผมบอกได้เลยว่าไม่เป็นคราบนะจ๊ะเนื่องจากว่าแป้งบางตัวเนี่ยแป้งยิ่งแป้งผสมรองพื้นด้วยแล้วเวลาเรา touch up ระหว่างวันมันมีคราบใช่ไหมแต่บอกเลยว่าตัวเนี้ยไม่มีคราบและเจ๋งจริงแล้วก็เป็นแป้งที่เรารู้สึกว่าสีผิวเข้าคนไทยมากโดยที่ไม่ดูทำให้ดูหลอกตาจนเกินไปนะครับแล้วก็รวมถึงเป็นแป้งที่ช่วยควบคุมความมันระหว่างวันได้เลิศอ่าเรียกว่าอะไรก่อนหน้านี้เนี่ยเราใช้ตัว เมเบลีนตัวใหม่ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ ชอบตัวนี้แหละและที่สำคัญมันไม่ทำให้ผมอุดตันด้วยก็เลยการันตีว่าตัวเนี้ยชอบ จริงๆนะฮะอ่ะต่อมานะครับเราจะพูดถึงเรื่องของมาร์กกันบ้างนะคะว่าเราใช้มาร์กอะไรกันอยู่ช่วงนี้คือมาร์กผลจะมีพวกของสิวผดสิวอะไรด้วยผมก็เลยใช้ธนาคารผงธนาคารผงตัวนี้นะคะสามารถซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วๆไปนะครับก็คือว่าชงน้ำเอาแล้วก็มาร์กเอานะครับตามทั่วๆไปเลยใช้ได้ตามต้องการซึ่งถามว่าทำไมใช้ธนาคารเพราะว่าเราเป็นคนแบบเป็นผดผื่นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแป้งพม่าที่เรารู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติมันไม่ได้เป็นแบบเหมือนกับสารที่มันสังเคราะห์ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นมันก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่เป็นผดผื่นแพ้ธนาคารผงช่วยคุณได้นะครับอันนี้เนี่ยเราไม่รู้เหมือนกันว่าแบรนด์อะไรนะแต่ว่าเผื่อเพื่อนๆไปเจอที่เซเว่นก็เลยแนะนำมาว่าถ้าไปเจอก็ซื้อเก็บไว้ใช้เถอะเพราะว่าเราก็ชอบนะครับอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของไฮไลท์กันบ้างนะครับไฮไลท์ที่ผมชอบก็คือไฮไลท์ของมิชาตัวนี้ครับนี่มิชาจริงๆมันเป็น blush on แต่ว่ามันเป็นสีหนึ่งคือแบบเป็นสีแบบสีอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นสีไฮไลท์อะครับเราจะมาเปิดให้ดูกันมันเป็นสีออกโทนโทนโทนแบบอิดอิดอย่างเงี้ยเห็นปะเห็นไหมเห็นไหมเห็นโทนมันไหมอ่าเห็นเนาะซึ่งเราจะมาไอ้นี่ให้ดูนะครับซึ่งบอกเลยว่าเลิศมากเพราะว่าคือมันนวลอะแล้วคือแบบว่าเนื้อ pigment มันเราชอบมันมากๆเลยเพราะว่ามันแบบละเอียดแล้วก็มันไม่ได้ทำเป็นแบบผงกระจายอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็เรียกว่าราคาค่อนข้างที่จะถูกไม่เกินสองร้อยกว่าบาทสามร้อยนะครับก็สามารถหาซื้อไฮไลท์ดีๆได้โดยที่ไม่ตกร่องแล้วก็ทำให้ดูกระจายแสงได้อย่างธรรมชาติแบบมันไม่วิงโอเวอร์จนเกินไปนั่นเองนะครับก็ลองดูเอาไว้ไล่ดั้งหรือว่าเอาไว้ทำเหมือนกับอยากให้อะไรเด่นอ่ะก็ลองดูได้นะครับที่มิชาลองไปดูกันนะฮะอ่าแล้วก็สุดท้ายนะครับที่ผมจะมาบอกก็คือเรื่องของ hair spray คือหลายๆคนมีปัญหาเรื่องของผมที่แบบฉันขี้เกียจมานั่งสระผมใหม่ทุกๆวันทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบอกเลยว่าผมมีตัวช่วยให้นะคะนั่นก็คือ Caring Easy Dry Shampoo ตัวนี้นั่นเองของใหญ่ของยาวขาวด้วยชอบชอบอะไรใหญ่ๆยาวๆไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่คนละเรื่องนะคะอ่า Easy Dry Shampoo ตัวนี้นะคะเดี๋ยวซูมให้ใกล้ๆเป็นของ Caring นะครับซึ่งมันมีออกมานานแล้วล่ะแต่ว่าเราเพิ่งจะไปสอยเจ้าตัวนี้บอกก่อนว่ากลิ่นที่ได้มันค่อนข้างจะหอมสดชื่นแล้วก็ดูใช้ง่ายมากๆเลยนะครับวิธีใช้เนี่ยก็คือว่าอย่างนี้ใช่ปะเนี่ยที่ไม่ใส่หมวกมาเพราะว่าเราจะใช้เจ้า Caring ตัวนี้ฉีดให้ดูกันนะครับก็เอาออกมาแล้วก็ฉีดตามเส้นผมที่เราต้องการนะครับคล้ายๆกับฉีดพวกสเปรย์ฝุ่นอะไรพวกนี้ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นกลิ่นที่เหมือนกับค่อนข้างหอมรวมถึงว่าบอกก่อนว่าเจ้า hair spray ตัวนี้เนี่ยใช้แทนกับวันไหนที่คุณเร่งรีบแล้วแบบผมมีกลิ่นติดหรือไปกินบาร์บีคิวพลาซ่าแล้วแบบว่าผมเรามีกลิ่นที่ค่อนข้างแบบกลิ่นแบบเรียกว่าอะไร ไปปิ้งหมูอะแล้วมันจะมีกลิ่นเพื่อนๆเคย get ปะผมจะใช้อีเนี่ยฉีดตลอดซึ่งเพื่อนๆก็ยืมไปใช้เยอะมากจนแบบเพื่อนๆบอกเฮ้ยกูมีคนละอันแล้วล่ะซึ่งแบบว่าเฮ้ยเราก็ดีใจนะที่เพื่อนๆได้แบบได้พกไปเพราะว่าเราเข้าใจว่าแก๊งเราอ่ะจะชอบกินบาร์บีคิวพลาซ่าเราคือแบบมันเหม็นไงเราเลยต้องมีตัวช่วยเพื่อที่จะแบบว่าลบกลิ่นแบบกลิ่นบนหัวอะไรอย่างนี้ไม่ให้มันแบบว่ามันรังกวนใจเลยเรานะครับก็เราไปดูกันได้นะครับตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปลองดูซึ่งเราชอบมากแล้วก็พกติดตัวในกระเป๋าเวลาเราต้องไปดินเนอร์อะไรกับเพื่อนๆนะฮะซึ่งบอกก่อนว่าทั้งหมดนี้คือ Mid Year Favourite นะจ๊ะก็บอกกันก่อนว่าใครที่ชอบกันอย่าลืมถามกันมาก่อนว่ามีอะไรบ้างหรืออย่างไหนดีจริงไหมอะไรยังไงถ้าเกิดว่าใครอยากให้แบบรี Review ก็บอกกันมานะครับแล้วก็ไม่ว่ากันหรือถ้าใครอยากจะให้ทำอะไรแบบว่าเรียกว่าอะไรเขียนลงบอกหรืออะไรเต็มที่ก็บอกมาหรือว่าใครสงสัยผลิตภัณฑ์อะไรถามได้นะครับหรือว่าเข้ามาคุยกันได้ที่แฟนเพจนะฮะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พีทคอสมาเนีย เห็นไหมขึ้นอยู่นะจ๊ะก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับแล้วก็ยังไงวันนี้เราก็เป็นก่อนเพราะคลิปยาวมากสิบแปดนาทีเราขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับแล้วบอกก่อนว่าเร็วๆนี้เราจะมีกิจกรรมให้เพื่อนๆได้ชมอีกได้มาเล่นได้มาอัปเดตได้มาสอยของรางวัลอีกนะจ๊ะแต่เราไม่บอกว่ามันคืออะไรซึ่งบอกว่าของสิ่งนี้มันอยู่ใน my favorite ของเราด้วยนะซึ่งรอลุ้นกันละกันว่าผมจะแจกอะไรวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย